สวัสดีค่ะ FahSharnatda สิริยงค์นะคะ วันนี้ฟ้าออกมาสรุปมหัศจรรย์แห่งชีวิต กุญแจดอกที่ สิบห้า จากคอร์สมหัศจรรย์แห่งชีวิตของครูสิตา ถ้าใครอยากดูเวอร์ชั่นฉบับเต็ม สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ มหัศจรรย์แห่งชีวิต กุญแจดอกที่ สิบห้า บำบัดความสัมพันธ์มหัศจรรย์ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่ยังติดขัดกับทุกความสัมพันธ์กับผู้คนที่เข้ามาในชีวิตคุณอยู่ คุณยังโกรธคนนู้น คุณยังแค้นคนนี้ คุณยังแค้นฝังหุ่นคนนั้น เมื่อในอดีตคนนั้นมาพูดกับฉันแบบนี้ ใครมาพูดกับฉันแบบนี้ ฉันจะจดจำมันแบบไม่มีวันลืม แล้วคุณรู้ไหม สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้นำพาทำให้คุณมีความสุข มันมีแต่จะฉุดรั้งคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ไม่ว่าคนอื่นจะมองคุณอย่างไร ไม่ว่าคนอื่นจะมองโลกเป็นแบบไหน แต่เราต่างหากที่ตัดสินใจมองโลกยังไง คุณรู้สึกกับผู้คนและโลกใบนี้แบบไหน หากคุณมองว่าโลกใบนี้น่าเศร้า อยู่ยาก และบางคนอาจมีความคิดที่ว่าทำไมต้องเป็นฉันด้วย ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้ด้วย และทำไมตอนเด็กๆ ฉันถึงพบเจอแต่เหตุการณ์ที่ไม่ดี ทำไมในอดีตฉันมีแต่ความทรงจำที่ย่ำแย่ ไม่ว่าวันนี้คุณมีความสัมพันธ์ที่ติดขัด ไม่ว่าจะเป็นกับลูกของคุณ พ่อแม่ของคุณ แฟนของคุณ สามีของคุณ แฟนเก่าของคุณ เพื่อนของคุณ เพื่อนที่เคยหักหลังคุณ มันไม่จำเป็นเลย และมันก็ไม่สำคัญเลย หากวันนี้คุณแค่เข้าใจก่อนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะอนุญาตปล่อยเรื่องราวเหล่านั้นออกไปจากชีวิตคุณตลอดไป หรือคุณจะอนุญาตเก็บเรื่องราวเหล่านั้น เป็นความทรงจำติดตัวคุณตลอดไป ขอยกตัวอย่างเรื่องคนแก่และเด็กนะคะ มีคนแก่คนหนึ่งกับหลานชายกำลังเดินทางไปที่เมืองเมืองหนึ่ง โดยใช้ม้าเป็นยานพาหนะ และผ่านหมู่บ้านแรก ชาวบ้านเห็นว่าคนแก่กำลังจูงม้าที่มีเด็กนั่งอยู่บนหลังม้า และตะโกนว่า โอ๊ยเด็กอะไร เอาเปรียบคนแก่ ปล่อยให้คนแก่เดินจูงม้าอยู่แบบนั้น คนแก่คนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเปลี่ยนให้เด็กลงมาจูงม้า และส่วนตัวคนแก่นั้นก็ขึ้นไปนั่งบนหลังม้าแทน แต่พอถึงหมู่บ้านที่สอง ชาวบ้านก็ได้ตะโกนมาบอกว่า เอ้ย ดูคนแก่กับเด็กนั่นสิ คนแก่อะไรโคตรเอาเปรียบเด็กเลย ปล่อยให้เด็กจูงม้า คนแก่และเด็กก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยตัดสินใจนั่งบนหลังม้าทั้งคู่ แต่พอไปถึงหมู่บ้านที่สาม หมู่บ้านที่สาม ชาวบ้านกลับตะโกนมาว่า เฮ้ย ดูคนแก่และเด็กสองคนนั้นสิ โคตรเอาเปรียบม้าเลย ไปนั่งอยู่บนหลังม้าทั้งสองคน โคตรทารุณกับสัตว์ไม่มีความเมตตาเลย คนแก่และเด็กก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยตัดสินใจลงมาจูงม้ากันทั้งคู่ และพอผ่านหมู่บ้านที่สี่ หมู่บ้านที่สี่ชาวบ้านก็ตะโกนมาว่า เอ้ย ดูเด็กกับคนแก่นั่นดิ โคตรโง่เลย มีม้าแท้ๆกลับไม่ขี่ ข้อสรุปของเรื่องคนแก่และเด็กคืออะไรคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรบนโลกใบนี้ คุณก็โดนนินทาอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะทำดีเพียงใด ไม่ว่าคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นและดีขึ้นมากขนาดไหน เมื่อมีคนจ้องที่จะด่าคุณ ยังไงเขาก็ด่าเราอยู่ดี และอยากให้คุณรู้ว่านั่นมันคือปากของเขา ความคิดของเขา แต่เราต่างหากที่อย่าเอาตัวอย่าเอาใจไปรู้สึกกับคำพูดเหล่านั้น และอย่าพยายามทำในสิ่งที่เขาพูด โดยไม่แคร์ความรู้สึกของตัวเอง เราต้องชัดเจนในเป้าหมายของเรา ว่าเราจะไปทางไหน ใช้วิธีใด จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับที่คำพูดของใคร หากคุณมัวฟังคำพูดของคนอื่น ฟังคนโน้นคนนั้นคนนี้ จะทำให้คุณถึงเป้าหมายช้า แต่ถ้าหากคนที่เตือนคุณ เป็นคนที่มีผลลัพธ์ มีชีวิตที่ดี คุณควรที่จะเชื่อฟังเขา เพื่อที่คุณจะได้มีผลลัพธ์แบบเขาเช่นเดียวกัน หรือถ้าหากคุณไปแวะฟังคนธรรมดา คนที่ไม่มีผลลัพธ์ คุณมัวแต่ไปแคร์คำพูดและความรู้สึกของเขา มันจะทำให้คุณถึงเป้าหมายช้าลง เพราะคนเหล่านั้นเขาได้สะท้อนตัวตนในแบบของเขาที่เขาทำมันไม่สำเร็จ และเขาก็เชื่อว่าคุณก็คงทำไม่สำเร็จแบบเขาเช่นกัน ดังนั้นคุณลองถามตัวเองดูว่าหนึ่งชีวิตมีเพียงครั้งเดียว คุณควรเอาเวลาที่มีค่าของคุณ เอาสมองที่มีค่าของคุณ เอาความรู้สึกที่มีค่าของคุณ เอามงยามหัศจรรย์ของคุณ เอาวันเวลาที่ช่างแสนมีความสุขของคุณ มาทำความดีคิดดีคิดบวก ส่งแต่พลังงานดีๆ มาพัฒนาตัวเอง เพื่อให้คุณมีผลลัพธ์ มีความสำเร็จและมีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่า เราสามารถบำบัดความสัมพันธ์มหัศจรรย์แรกได้เลย โดยเริ่มต้นบำบัดจากตัวเราก่อน โดยเริ่มจากการคิดดีคิดบวก เพราะเมื่อเราบำบัดความสัมพันธ์กับตัวเองได้ แล้วเมื่อเราคิดจะไปบำบัดความสัมพันธ์กับผู้อื่น มันจะง่ายและดีกว่าการคิดลบอยู่ เพราะถ้าหากคุณมองทุกอย่างในแง่ลบ มองทุกอย่างเป็นอคติ ในตาคุณมองสิ่งใดคุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยนมุมมองของเรา มองยังไงก็ได้ให้มีแต่พลังงานบวก ให้มีแต่พลังงานด้านดี เวลาใครว่าเราก็อย่าไปเสียใจ เอาเวลานั้นมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และบางคำพูดบางทีเขาอาจจะตั้งใจพูดให้เราได้ยินเพื่อให้เราได้พัฒนาตัวเองให้มีผลลัพธ์ที่ดียิ่งกว่าเดิม หากเราสามารถมองโลกเชิงบวก มองเชิงพัฒนาตัวเอง เราก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา เราจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่มีความทุกข์ และถ้าใครว่าเราหลังจากนี้ เราก็จะไม่สะทกสะท้านหรือสะเทือนใจ เราจะกลายเป็นคนที่ทุกข์ไม่เป็น หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตที่ไม่ดี และคุณยังคอยพร่ำบ่นถึงเพื่อนเก่าของคุณ ยังคอยพร่ำบ่นอดีตของคุณ ยังคอยพร่ำบ่นผู้คนที่เข้ามาทำให้คุณมีชีวิตที่ย่ำแย่ คุณก็จะดึงดูดแต่คนเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคุณก็ยังรู้สึกถึงเพื่อนที่ทรยศคุณ คุณก็ยังรู้สึกถึงคำพูดคำติดฉินนินทาลมปากของผู้คน และคุณยังคงมีความรู้สึกถือโทษโกรธผู้คนมากมายในอดีต คุณจะไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ คุณจะต้องเปลี่ยนความรู้สึกเหล่านั้นให้เป็นการขอบคุณ ถึงแม้ในความเป็นจริงในชีวิตจริง คุณไม่สามารถที่จะไปบำบัดหรือไปเคลียร์ความสัมพันธ์กับคนคนนั้นได้โดยตรง แต่คุณสามารถที่จะตั้งจิตนึกถึงหน้าเขา และส่งแต่พลังงานดีๆ คำพูดดีๆ ให้ไปถึงตัวเขา ยกตัวอย่างเช่น ขอบคุณเธอนะ ที่ครั้งหนึ่งเธอทำให้ฉันรู้ว่าการกอดความทุกข์ ความเครียดแค้น มันไม่ได้ทำให้ฉันได้มีชีวิตที่ดีขึ้นมาเลย วันนี้ฉันได้รับรู้ถึงบทเรียนและผลลัพธ์ของมันแล้ว ฉันขอขอบคุณมากที่เธอทำให้ฉันได้ก้าวข้ามผ่าน และฉันเชื่อว่าฉันได้เจอคนดีมีบุญและมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ฉันขอขอบคุณสมองของฉันที่ทำให้ฉันได้แยกแยะได้ว่าสิ่งใดควร สิ่งใดไม่ควร สิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดี วันนี้ฉันได้ตัดสินใจปลดปล่อยความทุกข์ทั้งปวงของฉันออกจากหัวใจทั้งหมด ฉันขอขอบคุณความทุกข์ทั้งปวง ที่หลังจากนี้ฉันอนุญาตให้เธอออกไปจากชีวิตฉัน และวันนี้ฉันขอยกโทษอโหสิกรรมให้กับทุกๆคนและทุกๆเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันเสียใจ เพราะฉันรู้แล้วว่ายิ่งฉันเก็บพลังงานลบๆไว้มากเท่าไหร่ ชีวิตฉันมันไม่เคยมีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาเลย และทำให้ฉันเสียใจทุกข์ทรมานมาหลายปี ฉันขอขอบคุณน้ำตาทุกหยดของฉัน ที่ทำให้ฉันรู้ว่าหลังจากนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันได้อย่างไร ฉันขอขอบคุณผู้คนมากมายที่ทำให้ฉันฉลาดขึ้นในการมองโลก ฉันขอขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าหลังจากนี้ฉันพบเจอแต่คนดีๆกัลยาณมิตรดีๆที่นำพาฉันไปสู่จุดหมายปลายทางและช่วยเหลือผู้คนมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมไปด้วยกัน เมื่อคุณเคลียร์ความสัมพันธ์กับตัวเองจบ แล้วคุณก็ต้องพูดความสัมพันธ์ในสิ่งที่คุณปรารถนา ยกตัวอย่างเช่น ฉันปรารถนาพบคนดีมีบุญ คนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน ฉันปรารถนาพบเจอแต่กัลยาณมิตรดีๆ ที่พร้อมเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับผู้คน ฉันปรารถนาพบเจอคนซื่อสัตย์ คนใจใหญ่ คนที่พร้อมสร้างผลลัพธ์ และไม่หวงความรู้ ฉันต้องการคนที่ส่องสว่างด้านดี พร้อมที่จะเดินเคียงข้างฉันทำความดี เพราะฉันเชื่อว่าจักรวาลแห่งนี้มั่งคั่งเหลือเฟือ มีผู้คนที่ฉันปรารถนามายืนเคียงข้างฉันอย่างแน่นอน ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่ได้ส่งคู่ครองที่สุดแสน perfect มาให้ฉัน ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่ดึงดูดทีมงานทรงพลัง ทำให้ฉันประสบความสำเร็จอย่างทะลุทะลวงทุกเป้าหมาย หากคุณยังคงกอดความทุกข์ ยังยืนหยัดในความเครียดของคุณ ยังมีความเสียใจ ยังน้อยใจ ยังมีความกังวล ไม่พอใจ ไม่สบายใจ ยังคงหงุดหงิด พูดอะไรไปก็น้ำตาไหล คนเหล่านี้จะไม่มีวันที่มาถึงจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลย แต่วันนี้คุณได้รู้แล้ว คุณก็ปล่อยและอโหสิกรรม ยกโทษให้กับตัวเอง ยกโทษให้กับผู้อื่น ยกโทษให้กับทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์ในอดีตของคุณ และพูดกับตัวเองว่าหลังจากนี้สมองของฉันจดจำแต่เรื่องราวดีๆเท่านั้น เรื่องที่ไม่ดีฉันจำไม่ได้ และหลังจากนี้ฉันขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ และชีวิตของคุณก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อีกครั้ง จุดเริ่มต้นนั้นหมายความว่าคุณได้ส่งแรงปรารถนาออกไปใหม่ให้กับจักรวาลแห่งนี้ โดยปรารถนาที่จะพบเจอผู้คนมหัศจรรย์กลุ่มใหม่ แต่ถ้าหากคุณไม่ยอมปล่อยอดีตหรือผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ในอดีต คุณจะไม่มีวันพบเจอผู้คนมหัศจรรย์ได้อย่างแน่นอน หลังจากนี้คุณรู้แล้วว่าคุณไม่ควรที่จะโกรธใคร เครียดแค้นใคร ติดใจอะไรกับใคร คุณควรที่จะส่งแต่พลังงานดีๆออกไปให้กับผู้คนและทุกสรรพสิ่ง และที่สำคัญคุณควรที่จะขอบคุณผู้คนมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ ฉันขอขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาสนับสนุนฉัน ไม่ว่าจะเป็นชั่วคราวหรือถาวร ฉันขอขอบคุณมากๆที่ครั้งหนึ่งเราได้เจอกัน ฉันขอขอบคุณมาก ผู้คนมากมายที่ทำให้ฉันได้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ขอขอบคุณผู้คนมากมาย ที่แม้ว่าวันนี้เราจะต้องจากลากันไกล แต่ก็ขอให้รู้ว่าขอให้ทุกคนโชคดีและฉันโชคดีที่ได้เจอพวกเขา ฉันขอขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และเพื่อช่วยเหลือผู้คนสืบเนื่องต่อไป ฉันขอขอบคุณผู้คนมากมายที่ทำให้ชีวิตของฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น มีแต่ความโชคดีในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณผู้คนมากมายที่ล้วนแล้วแต่เป็นคนดีมีบุญคนดีมีศีลธรรม เพื่อทำให้เราได้สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมไปด้วยกัน ฉันขอขอบคุณเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้ฉันได้ทะยานฟ้าและมีผลลัพธ์เพื่อช่วยเหลือผู้คนสืบเนื่องต่อไป